อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสอนใช้มาโครตัวล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นมาโคร V ห้า นะครับ ซึ่งก่อนอื่นใครที่ อ่ายังไม่ได้โหลดเนาะก็ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้ล่างคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับลิงก์ก็จะเป็น Google Drive อันนี้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการ กดดาวน์โหลดไป แล้วก็ไปแตกไฟล์ในเครื่องของเพื่อนนะครับอ่ะก็หลังจากดาวน์โหลดไปแล้วก็แตกไฟล์เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ อ่าโฟลเดอร์แบบนี้นะ ก็จะเป็นโฟลเดอร์ชื่อว่า macro V ห้า นะครับ ก็ให้เพื่อนดับเบิลคลิก อ่าตัวโปรแกรมนะครับ macro V ห้า dot exe ตัวนี้นะครับ มันก็จะ มาโผล่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งสำหรับ มาโครตัวเนี้ยมันก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมา สอง ฟังก์ชัน จากเดิมที่เป็นเวอร์ชันสี่ก็จะมีแค่ สาม ฟังก์ชัน จะมีผสมของแล้วก็เปิดของรัวๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับในเกมเราจะตั้งขนาดหน้าจอ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด ถามว่าขนาดหน้าจออื่นได้ไหม อ่าถ้าเป็นเครื่องผมอ่ะมันได้นะครับ แต่เครื่องของเพื่อนเนี่ยผม ไม่ชัวร์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำให้ตั้งประมาณอย่างเงี้ยน่าจะเสถียรที่สุด นะครับ โอเคทีนี้ผมก็จะมาสอนอ่าฟังก์ชันเปิดของนะ เพราะว่า ฟังก์ชันเนี้ยมันใช้ค่อนข้างยากนะครับ ไม่เหมือนฟังก์ชันอื่นที่แบบกดปุ๊บใช้ได้เลยนะ ก็ผมจะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นว่า ผมจะเปิดเหรียญแก๊งเนี่ยอ่ะจริงๆมันเปิดไม่ได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเกมมันทำให้ดับเบิลคลิกได้ อ่ะเนี่ยปกติเราก็จะดับเบิลคลิก enter enter แบบนี้ใช่ปะ อ่ะเราก็จะใช้ auto click เนาะวิธีการเราจะกด อ่าปุ่ม Windows นะครับ ปุ่ม Windows บนคีย์บอร์ด ปุ่ม Shift แล้วก็ตัว S มันจะขึ้นแบบนี้นะ อ่าอีกรอบนะครับ Windows Shift S มันจะขึ้นแบบนี้ นะครับ ก็ให้เพื่อนคุมไปเลย ปึ๊บแบบนี้ จะขึ้นโปรแกรมขึ้นมาเงี้ยเราก็กดเข้ามานะครับ อ่า ทีนี้เราก็กด Ctrl S Ctrl S นะ เพื่อที่จะเซฟหรือกดตรงนี้ก็ได้ อ่า ชื่อเราจะตั้งชื่อว่า item มีตัว S ด้วยนะครับ I T E M S png เท่านั้น ต้องเป็นชื่อนี้เท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็เราจะเซฟรูปไว้ในโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า item use เท่านั้นนะครับอ่า ถ้าเกิดทำนอกเหนือจากนี้บอทมันจะไม่ทำงานนะ ก็เข้ามาใน item use ตั้งชื่อว่า item มีตัว s นะ png กด save ปึ๊บแบบนี้ นะครับ อ่ะแล้วทีนี้ เราเข้าไปดูในโฟลเดอร์ มันก็จะขึ้นรูปที่เราเพิ่งเซฟมาเมื่อกี้เนาะ ทีเนี้ย อ่ะ ประเด็นมันจะอยู่ตรงนี้แหละว่าบอทมันจะคลิกไม่คลิกนะครับ ก็คือการ crop รูปให้อยู่ประมาณกึ่งกลางของไอเทม คือผมก็บอกไม่ได้หรอกว่าประมาณไหน ให้เพื่อนกะเอาแล้วกัน ประมาณกลางๆอ่ะ อ่ะ ประมาณเนี้ย อ่ะ นะครับ โอเค กดเซฟไป อ่ะ แล้วทีนี้เราก็ลองกด สตาร์ทดู โอเค ถ้าอย่างเงี้ยคือทำงานได้ แต่ถ้าเกิดมันทำไม่ได้หรือมันดับเบิลคลิกแค่ครั้งเดียว แล้วหยุดทำงานเนี่ย แสดงว่าเพื่อนๆอาจจะยัง crop รูปไม่อยู่กึ่งกลางเนาะ ก็ลอง crop ไป crop มา มันก็จะได้เองครับ คือตรงเนี้ยมันจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์หรอกเนาะ คือบางทีมันก็จะได้ บางทีมันก็จะไม่ได้นะครับ แล้วก็สำหรับ เจ้าตัวเวอร์ชันห้าเนี่ย บั๊กมันจะค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเบื้องหลังเนี่ยผมแก้โค้ดใหม่ค่อนข้างที่จะแทบทั้งหมดเลย คือโค้ดเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกับเวอร์ชันก่อนเวอร์ชันสี่นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ดาวน์โหลดเวอร์ชันห้าไปใช้แล้วแบบติดบั๊กติดอะไรเนี่ยช่วยมาคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ด้วยนะ อ่ะ แล้วก็ อ่า ในระหว่างเนี้ยก็โหลดเวอร์ชันสี่ไปใช้ก่อนนะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้จะผสมของหรืออะไรเนี่ย เวอร์ชันสี่มันก็จะมีพวกย่อย skill นะครับ อ่ะ ก็ใช้เวอร์ชันสี่ไปก่อน แต่ถ้าเกิดว่า อ่า เวอร์ชันนี้ไม่มีบั๊กไม่มีอะไรก็ มันก็สามารถใช้ได้ปกติเหมือนบนเครื่องผมนี่แหละนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งไอ้ฟังก์ชันผสมของเนี่ยก็ไม่มีอะไรกดสตาร์ทได้เลย เนี่ย อันนี้ผมไม่มีของให้มัน test ไงนะครับ มันก็จะหยุดทำงาน ถ้าใครที่มีของมีอะไรมันก็จะผสมให้เรื่อยๆเหมือนในคลิปที่ผมทำไปนะครับ อ่ะ ก็มีประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็ฝากทิ้งท้ายไว้นะ ใครที่ใช้ Windows สิบเอ็ด แล้วก็ใช้พวกบอทย่อย skill เนี่ย แล้วหน้าจอมันกระพริบกระพริบสีขาวๆเนี่ย อ่า ผมแนะนำให้เพื่อนๆกด Windows นะครับ กดปุ่ม Windows แล้วก็ปุ่ม Tab นะ เนี่ย แล้วก็ไป new new อ่า new desktop เนี่ยมา แล้วก็ไปทำงานใน desktop อื่น desktop นี้ก็ปล่อยมันรันไปนะครับ มันจะได้ไม่แบบรำคาญหูรำคาญตา บางคนไม่รู้แบบ อ่า ใช้อยู่ใน desktop เนี้ย desktop เดียวบางทีเมาส์เผลอเข้าไปโดนเนี้ย มันก็ไปรบกวนเนาะ อ่ะ ก็กด Windows Tab แล้วก็ไปใช้ใน desktop สองแบบนี้นะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้แหละ อย่าลืมนะครับ ใครที่ดาวน์โหลดไปใช้แล้วพบบั๊กอะไรก็ช่วยๆกันมาคอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปนี้ให้ด้วยครับ ก็มีประมาณนี้ครับคลิปนี้